ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนใครคือหัวขโมย <laughs> นายอำเภอลาบราดอร์ไม่มีทางจับฉันได้หรอก พนันเลยว่าพวกเขายังตามหาฉันที่ฟลอเรนซ์ทาวน์ แต่ฉันหนีมาวอเตอร์ซิตี้แล้ว โห <laughs> วอลลี่คอยดูที่นี่ไว้ ฉันจะไปดูรอบๆ โอ้เยี่ยมมากเรือนี่ <laughs> ว้าวเป็นเมืองที่ดี มีสัญญาณไฟในน้ำด้วย โอ้ วอเตอร์ซิตี้เจ๋งมาก โอ้โอ้ ว้าวเด็กน่ารักเยอะแยะเลย โอ้ ขอโทษค่ะ เจ้าเด็กน้อย ว้าวผู้หญิงสวยจัง โอ้ <laughs> รสนิยมดีจริงๆนี่รองเท้าของเธอ
ขอบคุณ บ๊ายบาย
บาย <laughs> ที่เมืองนี้ไม่มีใครรู้จักฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ <laughs> วอเตอร์ซิตี้ฉันมาแล้ว
ดูจากเบาะแสแล้วแอนเทลน่าจะอยู่แถวนี้นะปลอมตัวแล้วจับตาดูกันดีกว่านะ เฮ้ย
อ๋อ โอ้ว้าวที่นี่คึกคักจัง <laughs> เด็กๆก็เยอะฉันต้องถ่ายรูปเยอะๆโอ้ โอ้ ฮะ ลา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 
ของขึ้นชื่อของวอเตอร์ซิตี้ป๊อปร็อกออฟออฟอร่อยสนุกเด้งได้
ผมอยากได้ผมอยากได้
เป้าหมายใหม่ดูไม่ยากเลย <laughs> โอ้โอ้
มีขโมย
ฮะ
คุณโอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
จับขโมยแล้ว
ขโมยเหรอ
เขาไปไหนแล้ว
วันนี้โชคดีจัง
กระเป๋าเงินฉัน กล้าได้ยังไงมาขโมยของฉัน แอนเทลรองเท้า super speed
<laughs>
หยุดอยู่ตรงนั้น จับได้แล้ว
ขโมยอยู่นั่น
หยุดอยู่ตรงนั้นขโมย
รองเท้าฉันอยู่ไหน
ต้องรีบซ่อน
ขโมยไปไหนแล้ว
ฉันไม่ปล่อยให้หนีไปหรอกตามฉันมา
ถ้ามันไม่หนักขนาดนี้ฉันคงบินหนีไปแล้ว
น้ำผลไม้อร่อยมาก ว้าว
คุกกี้ดอกไม้กรอบอร่อย
ว้าว ผมขออันหนึ่ง โอ้
ไอศครีมปลาแสนอร่อย
ขออันหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
ผมขออันนี้ด้วย อร่อยจัง
ของขึ้นชื่อของวอเตอร์ซิตี้ป๊อปร็อกออฟอร่อยสนุกเด้งได้
โอ้ ว้าวขอลองหน่อย ฮ่า โอ้โห ฮ่าที่นี่สนุกมากเลย
<laughs> โดบี้เราต้องตื่นตัวและคอยดูแอนเทลให้ดีนะ โอ้
หยุดอยู่ตรงนั้น
จับขโมย ขโมยเหรอ
ถึงเวลาออกโรงแล้ว หยุดนะ อย่าหนีนะ เฮ้ย
จับได้แล้ว
ขโมยเอากระเป๋าคืนมา
ฮะแอนเทล
ตำรวจ โอ้
โหใครเป็นขโมย
โจรก็คือ พวกเขา
อะไรนะ
อ๋อ งั้นเธอก็เป็นวายร้ายสินะ ใช่พวกเขาเป็นขโมย
ฉันเห็นกับตาตัวเองพวกเขาขโมยกระเป๋าของฉัน พวก
นายสองคนดูน่าสงสัย
เอากระเป๋าเงินคืนมา
ใจเย็นๆทุกคนเราไม่ใช่ขโมย
ฉันก็คือแอนเทลตัวจริงเสียงจริงคิดว่าจับฉันได้เหรอ เอากระเป๋าคืนมา
เอาไป อ๋อ โอกาสทองที่จะขโมย
ทุกคนฟังก่อนเราเป็นตำรวจ พวกนายเป็นตำรวจเหรอเรามีบัตรนะ
ไม่นะกระเป๋าเงินหายไปอะ
พวกโกหก
เอากระเป๋าเราคืนมา
นั่นมันกระเป๋าของฉัน
นี่กระเป๋าเงินของฉัน
ถ้าเป็นของนายจริงๆงั้นก็เปิดให้เราดูหน่อยสิ
ไม่มีปัญหา กระเป๋าของฉัน ตราตำรวจ
โอ้
เขาเนี่ยแหละขโมยตัวจริง
ต้องหนีแล้ว
หยุดอยู่ตรงนั้น
จับฉันไม่ได้หรอกฉันบินได้จำได้ไหม
นางนวลหัวดำนายถูกจับแล้ว
ฉันจะไม่ขโมยอีกแล้ว
เหรอ
ไม่นะแอนเทลหนีไปอีกแล้วอ่ะ
เราต้องจับเธอได้แน่
ไม่คิดว่าตำรวจจะถึงเร็วขนาดนี้ แต่มีเด็กเยอะขนาดนี้ฉันจะหาโอกาสใหม่ <laughs>
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ คนไม่ดีไม่ได้ดูแย่เสมอไป บางคนอาจดูใจดีและเป็นมิตรและอาจจะให้ขนมหรือของเล่นกับเธอแต่พวกเขาก็ยังอันตราย ดังนั้นอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าอย่ารับของขวัญจากพวกเขาหรือไปไหนมาไหนกับพวกเขา ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยเสมอโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ
ห้อง